มีเพียงประเทศเดียวเท่านั้นที่ได้ครองสองมงกุฎนางงามจักรวาลและนางงามโลกในปีเดียวกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อไอชวายารายคว้ามงกุฎนางงามโลก และสุชมิตาเซนคว้ามงกุฎนางงามจักรวาล พี่หนุ่มเชื่อว่าทั้งสองคนได้รับมงกุฎก็เพราะว่าคำถามคำตอบสุดท้ายของเธอนั่นเอง ไอชวายารายได้คำถามว่าอะไรคือคุณสมบัติของ missworld หนึ่งเก้าเก้าสี่
What qualities should Miss World nineteen ninety-four embody?
และเธอตอบว่าองค์กรการประกวด missworld มาจนถึงทุกวันนี้ได้รับการพิสูจน์อย่างพอเพียงแล้วว่าผู้ได้ครองมงกุฎทุกๆคนนั้นจะต้องมีความงดงามโดยเนื้อแท้ไม่ใช่เห็นอกเห็นใจเฉพาะผู้ที่มีสถานะทางสังคมเท่านั้น แต่พวกเธอจะต้องเป็นผู้มีจิตใจที่ดีงามต่อบุคคลทุกชนชั้น โดยเฉพาะบุคคลที่ด้อยโอกาส เธอจะต้องมองไกลไปกว่านั้น โดยการมองข้ามความเป็นเชื้อชาติ มองข้ามสีผิว และนั่นแหละคือความงดงามอันแท้จริง